สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำ ตะแกรงโกย่านะครับ ลงมือทำกันเลยครับ ทำจากเศษเหล็ก เศษลวด เศษวัสดุเหลือใช้นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อเขา ราคา แพงอยู่นะครับ ซื้อเขา เพราะว่าไปเช็คราคาใน Lazada ก็ หลายตังค์อยู่นะครับ พอดีว่ามีเศษเหล็กเหลือใช้ครับผม ก็เลยเอามา ทำครับ มาทดลอง ทำดูนะครับ เราจะใช้เหล็กจาก ตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตะกร้าเก่าที่ว่ามันขาดมันชำรุดแล้วนะครับ แล้วก็ไปเลาะเอาเหล็ก ตรงขอบ มาทำกันนะครับ ทำแล้วก็อาจจะไม่สวยนะครับ รอยเชื่อมรอยอะไร แต่รับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม ไม่ใช่มืออาชีพครับ แต่ก็พอทำได้ครับผม ไม่ถึงกับว่า เลียนแบบแล้วนะครับ ก็ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆครับผม ตามไอเดียของแต่ละคนครับ เพราะว่าไอเดียของ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ไอเดียของใครของมันนะครับ ว่าจะออกแบบมาแบบไหนครับผม ส่วนผมเคยทำแบบนี้ครับผม ว่าจะไปตัดหญ้าให้วัวครับ แต่ว่าอันเก่ามันพังนะครับ ตะแกรง ตะแกรง ที่ทำไว้มันพังครับผม ก็เลยตัดสินใจทำใหม่นะครับ อันเก่ามันพังก็ถอดทิ้งครับผม เรามีวัสดุเหลือใช้เราก็ ทำใช้ครับผมดีกว่าไปซื้อเขา หรือเขาก็ราคาแพงครับ ตอนนี้ก็จะเชื่อมแตะๆไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่เก็บทีหลังครับผม เชื่อมให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับแล้วค่อยมาไล่เก็บทีหลัง รับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ตอนนี้จะเป็น ค้ำข้างหลังนะครับ เพราะว่าหญ้าที่เราตัดก็ไม่ใช่ว่าจะตัดเฉพาะหญ้า ตามสนามนะครับ บางทีก็จะเป็น ต้นไม้เล็กๆด้วยนะครับ จำเป็นต้อง ค้ำข้างหลังครับผม ค้ำยันไว้ข้างหลัง เพราะว่ามันไม่ใช่ หญ้าหมดซะทีเดียวครับผม ก็มีต้นไม้เล็กๆด้วยครับ เราต้องทำแบบมาตรฐานครับผม เพราะว่าเราลงมือทำเองนะครับ ใครที่จะเอาไปทำตามก็ได้ครับผม ไม่หวงสูตรครับ ทำได้ครับผม แล้วแต่ไอเดียของใครของมันนะครับ แล้วก็จะถอดนะครับ ถอดแล้วมาเคาะเคาะครับผม ว่าตรงไหนมี รอยเชื่อมไม่เต็มบ้าง เราจะได้ไล่เชื่อมให้มันเต็มนะครับ จะได้แข็งแรงครับผม ตอนนี้ขอเชื่อมก่อนนะครับ รอดูตอน ทำเสร็จครับผม ทำเสร็จผมก็จะไปทดลองตัดให้ทุกคนดูนะครับ เชื่อมเสร็จเราก็จะไปทำสีนะครับ ทำสีดำ รอดูตอนเสร็จนะครับ นี่ครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบใส่เครื่องตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ก็จะใช้ตะข่ายพลาสติกนะครับ มาดู การทดลองครับผม ของใหม่ยังไม่ชินครับ อืมกวาดอย่างนี้ครับผม รู้สึกว่าคนตัดก็อ้วนปุยเลยครับ <laughs> ใครวะอ้วนจัง <laughs> นะครับ ได้ผลครับผมได้ผล ทดลองแล้วได้การเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม รอดูนะครับ คลิปหน้าว่าผมจะประดิษฐ์อะไรอีกนะครับ รอติดตามรอชมกันได้เลยนะครับ